ามหน่อยเถอะถ้ามึงมีรถซุปเปอร์คาร์มึงจะนอนไหมถ้ามึงมีรายได้เดือนละล้านมึงจะนอนไหมตอนนี้แต่ผมถามหน่อย ตอนนี้สมมติถ้าเรามีรายได้เดือนละล้าน มึงจะทำงานไหมตอนนี้มึงจะแต่งตัวทุกวันไหม มึงจะหล่อไหมมึงจะเท่ไหม มึงจะนอนตื่นสายจริงๆเหรอ มึงไม่มีตังค์มึงก็เลยง่วงบ่อยก็เลยติดซีรีส์เพราะว่าอะไร ความสุขมันใช้เงินน้อยใช่ที่มึงไปเป็นพระเอกนางเอกเองไม่ได้มึงก็เลยต้องเป็นคนดูมึงก็เลยต้องจ่ายค่า Netflix 400 บาทมึงไม่สามารถที่จะขับรถ ไปชายหาดแล้วไปเป็นพระเอกนางเอกไม่ได้มึงเป็นไม่ได้แต่มึงเป็นได้แต่คนดูเพราะว่าเงินมึงน้อย ใช่ไหมล่ะมันไม่ผิดแต่เงินมึงมีแค่นั้นเงินที่เรามีก็สร้างความสุขให้เราเล็กๆน้อยๆตามที่เรามีนั่นแหละเสื้อผ้าที่เราใส่ก็ไม่ใช่เสื้อผ้าที่มัน เป็น fashionista หรอก แต่เงินมึงน้อยมึงก็เลยต้องใส่แบบนี้ราคาถูกๆมันก็เลยบอกโอเค ปลอบใจตัวเองหรือแม้กระทั่ง ห้องที่อยู่ทุกวันนี้ถ้าคุณมีเงินไม่จำกัดตอนนี้และให้เลือกห้องที่อยู่ มึงคิดว่ามึงจะอยู่ห้องปัจจุบันที่มึงอยู่ไหมไม่มีทางที่มึงจะอยู่ห้องที่มึงอยู่นะปัจจุบันไม่มีทางก็เลยหาเหตุผลมา support ว่า ห้องนี้มันประหยัด มันโอเคมันใกล้ที่ทำงานแต่เงินมันน้อย แต่ที่เราจะไปโฟกัสวิธีการหาเงินได้มากขึ้น แต่กลับไม่ได้อยากทำสิ่งนั้นแต่เราก็กูก็อยู่ประหยัดประหยัดของกูแบบนี้ ซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดแต่คำถามก็คือว่าแล้วอะไรล่ะมันจะเปลี่ยนแปลงถ้าคุณไม่ได้มาโฟกัสวิธีการหาเงินให้มันได้มากขึ้นมัวแต่ประหยัดมัวแต่ save มันก็ไม่ได้ในสิ่งที่คุณหวังอยู่แล้ว